สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆทำง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำไข่เจียวหอยนางรมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและก็เครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง พี่กาญจน์ได้เตรียมเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ ตามด้วยนะคะ หอยนางรมนะคะ ไซส์โตๆนะคะ 150 กรัมค่ะ หอยตัวเป้งๆเลยนะคะ พี่กาญจน์ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นหอมใหญ่ค่ะ เราก็ซอยเล็กๆนะคะ คล้ายๆลูกเต๋านะคะ ครึ่งหัวค่ะ เพราะอันนี้หัวใหญ่ มะเขือเทศนะคะ 1 ลูกนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาเม็ดออกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นต้นหอมซอยค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้หอมซอย 2 ต้น น้ำปลานะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ตัดด้วยนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ เขาจะได้ไม่เค็มโดด แล้วก็ใส่พริกไทย 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำไข่เจียวหอยนางรมก็มีแค่นี้เองค่ะ เราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้เวลาเจียวไม่นานค่ะ ว่าแล้วเราก็เอาชามมาเลยค่ะ เตาะไข่ใส่ชามนะคะ ให้ครบ 5 ฟอง เพื่อนๆมีสมาชิกเยอะก็เพิ่มได้ค่ะ วันนี้พี่กาญจน์สาธิตให้ 5 ฟองนะคะ เป็นไข่เบอร์ 0 ค่ะ ที่ในครัวของเพื่อนมีเบอร์อะไรก็ใส่ได้ค่ะ เราดัดแปลงได้อยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องฟิก เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็เอาส้อมมาตีๆค่ะ ตีให้เขานะคะ แตกตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงตามไปเลย เราตีให้แตกตัวสักนิดสักหน่อยนะคะ วันนี้เราจะกินโปรตีนกัน ทำแบบง่ายๆ แต่รับรองว่าอร่อย ใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายเพื่อไปตัดรสสักนิดสักหน่อย ผงปรุงรส พริกไทยป่น ความแซ่บอยู่ตรงนี้และหอมด้วยค่ะเพื่อนๆ จัดการเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันตีให้แตกตัวด้วยค่ะ แล้วก็ให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีได้ที่เดี๋ยวเราก็เติมเครื่องปรุงตัวต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เจียวไข่ทั้งทีลีลาเยอะนะเนี่ย เอาละค่ะ เราก็ใส่เลยค่ะ หอมใหญ่ค่ะ เพื่อสุขภาพ ใส่เข้าไปมะเขือเทศนะเพื่อผิวพรรณ อันเปล่งปลั่งและสวยงาม ตามด้วยหอมค่ะ เพิ่มความหอมให้กับชีวิตใส่เลยค่ะ จัดการนะคะตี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 คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักนิดสักหน่อย มันก็ไม่น้อยแล้วนะคะ ประมาณสัก5ช้อนโต๊ะนะคะ เอาตะหลิวนะคะ เกลี่ยเกลี่ยน้ำมันนะคะ ให้ร้อนค่ะ วันนี้พี่กาญจน์เจียวไข่เนี่ยจะเป็นเจียวลักษณะแบบโบราณ ก็คือว่าไม่ได้ใช้น้ำมันท่วมไข่นะคะเพื่อนๆใช้พอปานกลางค่ะ แล้วก็จะใช้ไฟอ่อน เจียวไปเรื่อยๆในลักษณะที่เอียงกระทะไปเอียงกระทะมานะคะ ถ้าเป็นตามร้านอาหารก็จะใส่น้ำมันท่วมไปเลย อันนี้เราไม่ใส่ท่วมนะคะเพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยพอเราเอียงได้ที่คล้ายๆสุกแล้วประมาณ 20% เราก็ใส่หอยนางรมลงไปเลยค่ะ เรียงไปเลยค่ะ หอยนางรมตัวโตๆของเราเห็นไหมคะไซส์ใหญ่บึก วันนี้พี่กาญจน์จ่ายมาจากแม่กลองหรือจังหวัดสมุทรสงครามของเรานี่เองค่ะ พอดีพี่กาญจน์ไปซื้อน้ำตาลปี๊บเนาะ ก็เลยจัดมาสักนิดสักหน่อย นะ เวลาเราใส่เครื่องปรุงมาในไข่เจียวเนี่ย เวลาจะทอดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ใจเย็นๆหน่อย เพราะว่าเราจะใส่น้ำมันไม่เยอะ เห็นไหมคะเราก็ใช้ไฟอ่อนๆ พลิกไปพลิกมาเรื่อยๆ พอเหลืองได้ที่เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ แค่นี้ก็เต็มกระทะแล้วเนาะ ข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้าว ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ อร่อยสุดฟินเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวหอยนางรมของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ